พบกับผมนัทพงศ์พันทองครับเกษตรพิทักโลกครับตอนนี้อยู่ในสวนยางพาราครับโอ้โหตื่นตาตื่นใจมากครับมาพบกับเจ้าของแปลงนะครับได้เล่าเรื่องราวดีๆให้พวกเราฟังอ่ะนะครับมาพบกับเจ้าของตัวจริงเลยสวัสดีครับสวัสดีครับผมพันเอกทวีอําเอี่ยมครับอดีตข้าราชการบำนาญทหารนะครับแต่ว่าตอนนี้พี่ผันมาเป็นเกษตรกรสวนยางที่บ้านแก่งนางตมลกกตูม อำเภอดงหลวงมุกดาหารครับอ่าเรียกสั้นๆว่าผู้การก็ได้นะครับอ่าจากรับใช้ชาติมาเป็นเกษตรกรครับกี่ไร่ครับอ่าสิบหกไร่ครับประมาณกี่ต้นครับผู้การอ่าพันกว่าต้นครับอายุอายุอ่าเจ็ดปีครับอายุเจ็ดปีอายุเจ็ดปีครับผมอ่าแล้วที่เห็นกียดนี้กียดครั้งแรกไหมครับครั้งแรกครับอันนี้เป็นครั้งแรกครั้งแรกเลยครั้งแรกอ๋ออ่าแล้วใครดูแลให้ให้ใครดูแลอ่าน้องโบครับให้น้องโบดูแลน้องโบเป็นคนกียดเป็นคนดูแลอ่าใช่ครับอ่า น้องโบครับแปลงนี้ที่เพิ่งกรีดไปเนี่ยนะครับได้ใส่ปงใส่ปุ๋ยอะไรหรือยังยังไม่ได้ใส่นะครับยังไม่ได้ใส่เอาแล้วใส่อะไรอ่ะใส่โฟทีอันเนี้ยนะครับกับอะไรอะมิโนอแบ๊กมินอแบ๊กคนใช้อย่างเดียวครับเลยไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรไม่รู้ครับอ่าน้องโบใช้ไปกี่ครั้งใช้ไปสามครั้งครับสามครั้งฉีดตรงไหนบ้างฉีดตรงโคนแล้วก็ต้นแล้วก็ ตรงใบครับอ๋อสามที่เลยใช่ครับอาฉีดไปประมาณสามครั้งแล้วเพิ่งเปิดกีดเปิดกีดได้กี่เดือนแล้วได้แค่เดือนเดียวครับเดือนเดียวเองหรออ๋อแล้วขายไปยังขายไปสักรอบยังขายไปรอบนึงครับอันนี้จะเข้าเดือนที่สองครับอ๋อขายไปรอบหนึ่งแล้วรอบแรกที่เราขายได้เราได้เท่าไหร่ได้สามร้อยแปดสิบเอ็ดกิโลครับสามร้อยแปดสิบเอ็ดกิโลใช่ครับรอบแรกนี่นะใช่ครับแล้วมันดีกว่าแปลงอื่นยังไงเพราะแปลงอื่นพื้นที่พอๆกันแต่ได้ประมาณร้อยกโลเองครับ ๋อก็คือเราก็ไปกรีดแปลงอื่นด้วยเราเลยรู้ใช่ครับอืมแล้วคุณภาพน้ำยางนี่สุดยอดเลยไหมสุดยอดครับดีเลยนะ<ด>อะผู้การมีน้องโบคอยดูแลให้เนาะครับผมก็อ่าก็ดีใจครับที่เป็นกรีดครั้งแรกเลยเราก็ได้น้ำยาน้ำยางที่เรีวยกว่าเกินกับคนอื่นเขาแล้วเราก็ไม่ได้ใช้ปุ๋ย เราใช้โพรทีกับเอมิโนแค่นั้นเรียกว่าลดต้นทุนเต็มที่เลยโอเค,คอ่ะสุดยอดมากเลยครับสาหรับผู้การเดี๋ยวเดี๋ยวลองกีดน้องโบลองกีดดูหน่อยจะดูว่ามันไหลจริงไหมตอนนี้เวลาประมาณจะหกโมงแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับอ่านะครับน้องโบมันมันนิ่มมันแข็งมันด่างอะไรยังไงมั่งเปลือกนิ่มมากเลยครับเปลือกนิ่มนะกีดง่ายใช่ไหมกีดง่ายครับอืมนะครับโอ้โหเดี๋ยวดูน้ํายางครับมาแล้วครับมาแล้วะ นะครับอ่าไหลแน่นอนครับโอ้ปอกๆๆๆเลยนะอ่าโอเควันนี้ก็ขอบคุณสําหรับผู้การมากครับแชร์ประสบการณ์เรื่องราวดีๆในส่วนของโฟทีและอะมิโนครับผมครับครับครับเาขอบคุณผู้การมากเลยขอบคุณครับขอบคุณครับ